อบอันไหนวะนมสดชอบอันไหนวะ ไหนดูก่อนเอามาดูก่อนลูกเอามาดูก่อนมาดูก่อน มาดูก่อนเลขเจ็ด เจ็ดเอาใหม่ลูกเอาใหม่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 
ใส่เข้าไปอีกแล้วใส่เข้าไปเลย ใส่แล้วคุณ
ก็ก็ไม่เลยเนาะ เอ้าตัวไหนวะ ตัวไหนวะ ตัวไหนลูกนี่นี่นี่ชอบตัวไหนนี่นี่ เอ้า ชอบตัวนี้เหรอ
แกะดูตัวไหน
ไหนดูสิ เลขเก้า เอาชอบตัวไหนอีกชอบตัวไหนอีกเอาอีกตัวหนึ่งลูกอีกตัวหนึ่ง
ใส่รวมเข้าไปเลยเออ
อีกตัวหนึ่ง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  อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง
อ่า
อ่ะโอ้เก่งจังเลยเว้ยนมสดนี่เก่งจังเลยศูนย์
<laughs>
เจ็ดเก้าศูนย์
อ้าวรวยรวยรวย
รวยรวยรวยนมสดเก่งจังเลย
วัน วันนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เก่งจังเลย
เจ้านมสด ให้โชคให้ลาภรวยรวยรวยเด้อ
เจ็ด